อ่าวันนี้ก็คุยให้ฟัง เรื่องของ ท่านบอกว่า ธรรมเป็นเหตุให้อายุสั้น ใช่ไหม หลายคนก็อยากอายุยืนแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า ใช้ วิถีชีวิตประจำวันไม่ถูก ไม่ถูกอยากให้มีอายุยืนกลายเป็นอายุสั้นไป ท่านบอกว่าว่าด้วยธรรมเป็นเหตุให้อายุสั้น มีอยู่ห้าอย่างประการแรกเลยท่านบอกว่า บุคคล ย่อมไม่กระทำความสบายแก่ตนเอง คำว่าไม่ทำความสบายแก่ตนเองก็หมายถึงว่า คือ ไม่ค่อยดูแลสุขภาพ เราไม่ทำความสบายให้กับตนเอง คือบางเรื่องบางอย่างเนี่ย แทนที่จะทำให้ร่างกายมันมัน สะดวกสบาย กลับกลายเป็นว่าไม่ทำ มันกับว่าไปปล่อยปละละเลยปล่อยตัวปล่อยอะไรพวกนั้นแหละเห็นไหม ไม่ทำความสบายให้กับตนเอง ก็เดี๋ยวก็โรคเข้ามาใช่ไหมโรคนั่นมาโรคนี้มามันก็ตามมา อะไรที่พักผ่อนบ้างก็พักผ่อนกับการไม่พักผ่อนอะไรประมาณนั้นแหละ ไม่ทำความสบายกับตนเองประการที่สองท่านบอกว่า ไม่รู้จักประมาณในสิ่งที่สบาย คำว่าไม่รู้จักประมาณในสิ่งที่สบายก็หมายถึงว่า ไม่รู้จักว่า แค่ไหนพอ บางคนก็นอนมากเกินสบายเกินเห็นไหม ไม่รู้จักพอประมาณในสิ่งที่สบาย คือพอ อะไรก็แล้วพอว่างแล้วก็ทีนี้ก็นอนเลยหรือไม่ก็ปล่อยเลยเถิดไม่รู้จักพอประมาณนะ ไม่รู้จักพอประมาณ นะ มันทำเลยเกินอ่ะก็เรียกเกิน ทำเกินไป ประการที่สามบริโภคสิ่งที่ ย่อยยาก บริโภคสิ่งที่ย่อยยาก บางคนอาหารบางชนิด มันก็ไม่ถูกกัน กับตัวเอง ชอบกิน กินแล้วไม่ย่อยยากทีนี้ก็ยุ่งอีกแต่ชอบกินเพราะมันอร่อย ถูกปากแต่มันย่อยยากมันก็เลยเกิดปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายใช่ไหมมันก็ทำให้สุขภาพมันก็ ทรุดโทรมเร็ว อายุก็สั้นลง นะ แล้วอะไรอีกเป็นคนทุศีล คำเป็นคนทุศีลก็คือเป็นคนที่ไม่รู้จักการควบคุมกายวาจาตัวเองให้อยู่ใน ศีลธรรมคุณงามความดีไปประพฤติผิด ก็อาจจะอายุสั้น เห็นไหมผิดศีล ผิดศีลอะไรล่ะ ก็อาจจะถูกเพื่อนแทงตาย เพราะไปดื่มเหล้าเมากันนะ ก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันก็ตายในวงเหล้านั่นแหละผิดศีลใช่ไหมทุศีล หรือไม่ก็ไปหักหลังเพื่อนฉ้อโกงเขาหักหลังเขาก็ก็ตามฆ่าตาม ตามฆ่าตามล้างเห็นไหมก็ตายอีกอายุสั้นอีกลักษณะอย่างนั้น นะไปเป็นชู้กับเมียเพื่อนเขาปีนหลังคาบ้านเพื่อนไปปีนอะไรปีนประตูหน้าต่างบ้าน บ้านเพื่อนเอาผัวก็มายิงตายเห็นไหมนั่นแหละอายุสั้นเพราะทุศีลเออ ประการต่อมามีมิตร เลวทรามเขาใช้คำนี้นะในหนังสือเนี่ยใช้คำว่า มีมิตรเลวทราม ก็หมายถึงว่า คบแต่คนที่เป็น นักเลงหัวไม้ คบแต่คนที่เป็นคนไม่ดีคบแต่คนที่มีแต่ปัญหามีแต่คดีเข้ามา มีแต่เรื่องเข้ามาเนี่ยแหละก็คนเลวนะชักนำไปโน่นอะไรก็ไม่รู้เห็นไหม ชักนำไปเรื่องอื่นชักนำไปทางเสียหาย อายุก็สั้น จากสาเหตุหลายอย่าง เห็นไหมล่ะเหตุหลายอย่าง คบกับคนเลวทราม ประการสุดอ่านี่ห้าประการนะห้าข้อห้าข้อเออเห็นไหมล่ะ ห้าข้อนี่แหละเพราะนั้นท่านจึงว่านี่คือเหตุของอายุสั้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้อายุสั้นก็ต้องกลับไปทางตรงข้ามเลย นี่ก็คือนั่นแหละอะไรที่มันเป็นความสะดวกสบายแก่ตัวเองก็ทำ ทำแล้วจะเป็นไง ให้สะดวกสบายก็ต้องรู้จักประมาณว่าจะสบายแค่ไหน ไม่สบายเกินบางคนก็อวยพรให้เพื่อน ขอให้ อะไรขอให้ร่ำรวยนั่งกินนอนกิน ชอบไหมอ่ะ ไม่ชอบ แต่ขอให้สบายสบายนะนั่งกินนอนกินอย่างนั้นไม่ได้นะ นั่งกินนอนกินตลอดชีวิตไม่ได้ ติดเตียงแล้วนั่นสบายเกิน ไม่เอาไม่ปรารถนาอย่างนั้นให้พอประมาณนะรู้จักพอประมาณ นะ แล้วก็ บริโภคสิ่งที่มันย่อยง่าย อะไรที่มันแสลงต่อร่างกายกินไปแล้วก็ไม่ได้ย่อยไม่ได้ย่อยยากไปนอนแน่นท้องอยู่ท้องอืดท้องเฟ้ออยู่ก็อย่าไปกินเลี่ยงซะเห็นไหมล่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีศีล บริโภคสิ่งย่อยง่ายแล้วก็เป็นคนที่มีศีล ไม่ไปเที่ยวผิดศีลก็อายุก็ไม่สั้น มีมิตรที่ดีงาม รู้จักเลือกคบคนรู้จักเลือกกลุ่มเข้ากลุ่มไหนที่เข้าไปแล้วสบายใจแล้วเข้าไปกลุ่มไหนแล้วก็มันมีความรู้สึกเอ๊ะมันมันไม่เข้าเรื่องเห็นไหมไม่เข้าเรื่องชักนำไปเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ไม่พัฒนาเลย ไม่ก้าวหน้าเลยหรือว่าไม่เจริญจิตเลย นะไม่เจริญจิตไม่เจริญใจไม่ทำให้ใจมันสบาย นะก็ถอยออกมาซะนะมันมีแต่เรื่องไปคบกลุ่ม เพื่อนก็ต้องเลือกด้วยนี่เห็นไหมมันทำให้เราไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมาก ถ้าเราไปเข้ากลุ่มเพื่อนที่มันไม่เข้าเรื่องเลยก็นั่งเครียดทุกวันนะฮะ แต่เราไปอยู่กลุ่มเพื่อนดีๆเนี่ยเออก็สบายใจ นอนหลับมาถึงก็หลับเลยสบาย แต่เราไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่ไม่เข้าเรื่องไม่เข้าราว สร้างแต่ปัญหาอันนั้นก็ยุกยิกอันนี้ก็นิดนั่นอันนี้ก็มากเรื่องมากราวเห็นไหมกลับมาก็เครียดอีกแล้วไม่หลับอีก อายุสั้นอีกเออนั่นแหละ นะนี่คือเหตุ เป็นเหตุให้อายุสั้นห้าประการนี่แหละพระพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้อย่างนั้น นะก็ไปทำกันดู ตามนั้นอ่ะก็เจริญพร